ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาฆ่าหั่นศพแอ๋มจะถูกจับเข้าคุกไปหมดแล้ว ก็ยังไม่จบนะคุณ
ครับ
ยังไม่วายมีข่าวลือออกมาบอกว่าเปรี้ยวเนี่ยผูกคอตายในห้องขังหนีความผิด
อ๋อเห็นบอกว่าตอนแรกคิดเครียดใช่ไหมฮะเพิ่งเข้าคุกไปก็ปรับตัวไม่ได้ไง
ก็มีข่าวแบบนี้ออกมาก็ต้องร้อนถึงทางเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นต้องออกมาชี้แจงนะคะว่าผู้ต้องหาทั้ง3คนยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
อา
หลังจากที่มีข่าวลือนี้ออกมาเนี่ยนะคะ นายวีรชัยเพชรรัตน์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นต้องออกมายืนยันเลยว่าเปรี้ยวเนี่ยไม่ได้แขวนคอเสียชีวิตหนีความผิดตามที่มีข่าวลือออกมาเปรี้ยวยังคงถูกฝากขังที่แดนหญิงเรือนจำกลางขอนแก่นยังมีชีวิตอยู่ค่ะและสภาพจิตใจก็ดีขึ้นตามลำดับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ญาติก็มาติดต่อขอเยี่ยมเช่นเดียวกันกับนางสาวกวิตาราชดาหรือว่าเอิญญาติก็มาติดต่อขอเยี่ยมเมื่อวานเหมือนกัน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 บอกว่าหลังจากที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกับผู้ต้องหาทั้ง4คนก็มีเพียงนางสาวจิดารัตน์พรหมคุณหรือว่าเบนซ์เท่านั้นแหละค่ะที่พนักงานสอบสวนไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม เพราะว่าช่วงลงมือฆ่าเนี่ยเบนซ์ไม่ได้อยู่เบนซ์แค่เอาของไปขาย
ครับ
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเปรี้ยวว่ามีเงินที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดหรือเปล่าตอนนี้มีการสืบสวนทางลับอยู่นะคะและจากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.ที่ระบุว่าเปรี้ยวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดข้ามชาติเนี่ยตอนนี้ตำรวจก็กำลังสืบสวนอยู่เหมือนกันและกำลังอยู่ระหว่างการขยายผลด้วยค่ะ